พี่น้อง พ่อใหญ่เราเก็บจ้ะ อันนี้พ่อใหญ่เราเก็บก่อนเด้อจ้ะเด้อพี่น้องจ้ะก่อนที่ติ๋มจะมา ก็ถ่ายให้เบิ่งเนาะพี่น้องเนาะหลายๆคนก็สิสงสัยว่า เป็นหยังจังบ่ถ่ายให้เห็นพ่อใหญ่เราบ่ชอบเข้ากล้องเท่าใดจ้ะพี่น้องจ้ะ อันนี้จะเว้นไว้ก่อนเอาไปเก็บมื้อหน้าเด้อจ้ะเด้อพี่น้อง อ่า อันพ่อใหญ่ถ่ายให้ ลบถิ่มเบิดจ้ะพี่น้องจ้าเราเป็นคน อันมือ ตาเราแนมหาเห็ดจังซี่นะ แล้วบอกอันไปโฟกัสที่ที่เห็ดจังซี่นะจ้ะพี่น้องจ้า ขนาดติ๋มถ่ายเองเก็บเองก็ยังไล่เนาะจ้ะพี่น้องจ้า ก็ขอโทษขออภัยได้หลายเด้อจ้ะ
อืม เปื่อยหมดแล้วพี่น้อง ดอกใหญ่ขึ้นมาเพิ่นก็เปื่อยซ้ำน้ำเบิดจ้ะ อย่างที่เพิ่นเคยออกหลายๆเพิ่นก็บ่ออกหลายจ้ะพี่น้องออกนิดๆแล้วก็ ดอกก็ ไม่ใหญ่นี่เป็นดอกน้อยๆ เห็ดปวกไก่หน่อยเอาโลด ทายนี่มันคือดอกไงนี่เอาใส่ไก่มือซื่อๆเลยจ้ะ ตามจริงแล้วเพิ่นดอกหน่อย เนี่ย เอาใส่ไก่มือมาว่าเอาใส่ไก่กล่องโอ้ยเว้าไปก็เว้าผิดเว้าถูก ตลอด เพิ่นขึ้นล่าขาเพิ่นขึ้นล่าก็กินบ่ได้เลยจ้ะ นี่ คือสิดอกใหญ่ที่สุดเลยจ้ะพี่พี่น้อง เท่าเลย โอ้เปื่อยเบิดละค่ะ มันเปื่อย ฉันก็ไม่เห็นเธอ ตั้งแต่ยังไม่เปื่อย ซุ่มนี่เป็นดอกบางๆ ขาบางๆนี่ สงนนี้ น่าจะได้อยู่เนาะพี่น้อง นี่จ้ะ เก็บเอาอีหยังมานำเนาะ จ้ะ โอ้ยอันนี้เปื่อย เปื่อยเปื่อยเบิดแล้ว โอ้ย มาคิดหัวขวมมา โอ้ย ปวดแอวดำหน้าพี่น้องเอ้ย อ้าวเปื่อยเบิดละ ได้แล้วจ้ะพี่น้อง เปื่อยทิ้งหมดแล้ว ข้างที่กระหลายอยู่ค่ะดอกหน่อยๆ เปื่อยจ้ะ นะ โอ้ เพิ่นขึ้น เปื่อยเบิดถ้าเพิ่นอยู่อันนอก ถือกน้ำฝนก็ยังสิล่ะค่ะถ้าเพิ่นบ่อยู่ใต้ใบไม้เนาะค่ะ มันเพิ่นแหลงกับไข่แน่นี่ ฝนตกทุกวันจ้ะ เพิ่นก็ฉ่ำน้ำ ความฉ่ำน้ำมันเฮ็ดให้บ่แสบจ้ะพี่น้อง บางทีก็ขม กินบ่ได้จ้ะ ผู้มักขมเพิ่นก็สิบ่ว่าขมแบบขมแบบ จังใดล่ะขมแบบเฟื่อนๆแบบเป็นหึ่นๆนะจ้ะพี่น้อง บ่แม่นว่าขมอำลำหรือว่าจังใด ขมแบบรสชาติบ่อร่อยนะจ้ะ มันขมอำลำคือเห็ดผงเห็ดเพิงไอ เห็ดผึ้งขมนี่เนาะมันก็ยังว่าแกงแซ่บอันนี้เด้ ขมก็อดสากินอยู่แต่นี่มันขมแบบว่า ขมเจียวเร็ว <laughs> ขมเจียวเร็ว <laughs> มีอยู่พี่น้อง รสชาตินี่ ขมเจียวเร็วว่าซั่นโอ้ยใช่แม่นมันจักสิเปรียบเทียบนะนะมัน เปื่อยหมดเลยเด้อจ้ะพี่น้องโอ้ยหลายอยู่จ้ะ บ่ได้มาเนาะ ฝนมันตกมันก็มาไม่ได้ มันไม่ได้อยู่ใกล้บ้านเฮาเนาะจ้ะ เราก็ มาเดินสำรวจไว้เพิ่นก็ขึ้นอยู่แล้วจ้ะ แต่ว่าขึ้นมาแล้วก็เปื่อย เนี่ยเนี่ยเนี่ยพี่น้องมันกินบ่ได้ มันเปื่อยที่เบิดเด้อจ้ะมันดอกสวยอยู่อันแถวนี้เคยเก็บตีนเพิ่นใหญ่ๆนี่ ปีนี้ก็ บ่ใหญ่เด้อจ้ะถือน้ำฝนก่อนจ้ะ แล้วก็ออกบ่หลายซ้ำทุกปี ปกติตัวนี้เก็บได้กับพ่อพัดเลยจ้ะ แต่ว่าปีนี้เพิ่น ออกมาล้อมมาแหลมแล้วก็ถูกฝนค่ะ เปื่อยตั้งแต่ยังน้อยเลย ขากับบ่ใหญ่คือเก่าจ้ะ ดอกเปื่อยเบิดเลยขาบ่แข็งขาเพิ่นอวบน้ำนะจ้ะ ขาอวบน้ำมุนอ้อเนาะเห็นบ่พี่น้อง อดสาเก็บไปผัดจักถ้วย อยากกินผัด ใส่น้ำมันหอย ผัดใส่ไข่ยังสิจ้ะ มีเนยอยู่บางที่ก็สิผัดใส่เนยจ้ะพี่น้อง เพราะว่าหยังบ่ น้ำมันแพงเหลือเกิน ไปสิได้เป็นฝรั่งละจ้ะ กินหยังก็ใส่เนยผัดเอาเนาะโอ้ยโทรศัพท์ตกขออภัยจ้ะโอ้ ขาดตะเว้า น้ำมันแพง ผัดจะทอดจะใช้เนยเอาจ้ะ เพราะว่าเนยเขาซื้อแช่ตู้เย็นไว้แต่หึงแล้วเนาะจ้ะ ก็เฮ็ดกินแน่ สลับกับน้ำมัน ขวดละเจ็ดสิบบาทหนึ่งลิตรเนาะ น้ำมัน รถยนต์ สี่สิบบาท รถมอไซค์ไหมสี่สิบบาท เข้าป่าถ่ายคลิปบ่ได้จักบาท <laughs> พี่น้องเอ้ย จมอีกแล้วค่ะแม่ใหญ่จมโอ้ยมันเปื่อย เก็บซื่อๆอยากให้พี่น้องมึง ว่า มันเปื่อยเปื่อย เนี่ยดอกใหญ่จุ่มนี้ดอกใหญ่ใหญ่ โอ้มีขี้ดิน จ้ะ จุ่มนี้สงสัยจะดอกใหญ่สุดเลยจ้ะพี่น้องจ๋านี่ ในปัตตภี ใหญ่สุดหมายถึงว่า ดอกเพิ่นบ่ทันเฒ่านะจ้ะ ปกติดอกใหญ่เพิ่นคือเฒ่าแล้ว อันนี้ ร่วมพอกินอยู่จ้ะ เก็บจังไดจังสิให้พี่น้องเห็นเนาะ โอ้ย เปื่อยน้ำจ้ะพี่น้องเอ้ย มันไม่เท่าแต่ว่าเพิ่นเปื่อยโอ้ยยุงกัดข้าพเจ้าทำไม เปื่อยถึงว่าปล่อยไว้เพิ่นก็เปื่อยถิ่มซื่อๆจ้ะ ดอกหน่อยเพิ่นเอียงอ้า จ้ะ โอ้ยยุงยุงยุง คุณยุงก็ได้ ตามข้าพเจ้าอีกแล้ว ขาเพิ่นอัวน้ำจ้ะ เป็น อุ้มนี้อยู่ใต้อุ้มใหม่ ไข่แน่ขายังแข็งอยู่จ้ะพี่น้อง ขาเพิ่นแข็งเพิ่นก็จะเด็ดได้เป็นดอกดอกแนวนี้เลยจ้ะ มุมุนอุ่ยปุ๋ยเลยจ้ะ จังสีมันก็จะน่ากิน นี่จ้ะ ขาเพิ่น แต่ถ้าเด็ดออกแล้วมุนขามุนอุ่ยปุยนั้น โอ้ย กินไม่ได้ ขาเพิ่นยังเหลือนี่เวลาเขาเด็ดก็ยังเหลือเป็นแบบรูปทรงคือเก่าอ่ะจ้ะ แต่ถ้าที่เด็ดแล้วมุนอุ้ยปุ้ยนั้นไม่ได้จ้ะ เราไม่กินกันนะจ๊ะ เพราะว่ามันอมน้ำมันไม่อร่อย กล้องก็แลนหนีมือดิฉันอีกแล้วค่ะ มือไปก้อนกล้องค่ะ เก็บไปเลย ทางหนึ่งเศร้าไปทางหนึ่ง กล่องว่าข้าเลย เวียนมา น้อยๆเราก็ไม่เอา นี่ก็น้อย นี่พ่นพ่นพ่นอุ้มออกไปถือฝนนะคะนี่ ก็ไม่สวยเนี่ย เป็นขาหมุนอุ้ยปุ้ย เก็บเพื่อได้พัด จานหนึ่งกินผู้เดียวก็บ่เบิดดอกจ้า กินพอได้รู้รสชาติเพิ่นเนาะ ว่าเพิ่นเป็นจังไดแต่ละปี ให้กินครบเบิดทุกเห็ดละยัง กินครบเบิดละจ้ะเห็ดปวกเห็ด ละโงกปีนี้ เห็ดปวกเห็ดละโงก เห็ดขอนที่เราเก็บได้เนาะเห็ดตะไคร้ นี่นะจ้ะพี่น้อง ผลงาน คือสิได้อยู่ดอกถ้วยหนึ่ง อันเห็ด หลังเหล่ได้จ้ะอยู่ข้างลุ่มนั่นบ่แม่นว่ามีเพิ่นนะ <laughs> อย่างเดียวเนาะอันนี้เห็ด ของเพิ่นอย่างเดียวก็สิได้นี่ละ ยุบลงแล้วไปล้างแล้ว ผัดแล้วก็สิได้ประมาณจานหนึ่งนี่ละค่ะ นี่คือเห็ดมันปูของเรานะคะ เก็บมาได้ค่ะ